สวัสดีครับ วันนี้พบกับ บอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek นะครับ วันนี้ขอเสนอเกม Gambler Gamble นะครับ Gambler Gamble เป็นเกมพนันครับ คอนเซปต์ของเกมคือการที่เรานะครับ ผมจะต้องหานักพนันนะครับ มาเก็งโอกาสที่จะถูกนะหรือเสี่ยงดวงได้ ความเรียบง่ายของเกมคือเราจะมีการ์ดเลขอยู่ครับเนี่ยเริ่มต้นจะมีการ์ดเลขศูนย์กับหนึ่งอยู่ฮะแล้วผู้เล่นคนแรกครับจะทำการเล่นแบบหงาย คนที่เหลือจะเล่นแบบคว่ำครับ พอทำการเล่นกันเสร็จปุ๊บผู้เล่นคนแรกจะมีโอกาสจ่ายเงินหนึ่งเหรียญครับเพื่อปรับเลขว่าให้ได้บวกหนึ่งหรือลบหนึ่งถ้าผลออกมาแล้วตรงกับเลขของนักพนันที่เรากำหนดไว้ครับเราจะได้เงินตรงนี้นะซึ่งตอนเริ่มต้นจะมีเลขแค่หนึ่ง สอง สามนะให้เราเลือกซื้อได้ พอจบตาเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะซื้อนะครับเบอร์อื่นได้ครับผมอย่างเช่นเบอร์สี่เนี้ยใบพิเศษ ถ้าซื้อเบอร์เบอร์สิบราคาสิบซื้อเบอร์สี่ไปนะ ได้เลขสี่ชนะเกมเลย ถ้าเป็นพวกเบอร์ห้านะครับเบอร์หกเบอร์เจ็ดเนี่ยเราจะได้การ์ดเบอร์สองมาด้วยนะครับการ์ดเบอร์สองคือการ์ดที่เราจะเอาผลรวมให้ได้เลขสองแล้วก็เบอร์เก้าจะได้การ์ดเบอร์สามมาด้วยทำให้โอกาสชนะมากขึ้นนั่นเองหรือได้เลขสูงตามที่เราต้องการมากขึ้นนั่นเอง วิธีชนะเกมนี้มีสองวิธีก็คือ ซื้อการ์ดเบอร์สี่แล้วทายให้ถูกได้ครับ ชนะเกมเลย กับวิธีที่สองคือสะสมเงินให้ได้สิบห้าเหรียญนะครับอ่าเหรียญก็เป็นชิปแบบนี้สิบห้าเหรียญก็จะเป็นฝ่ายชนะเกมนะครับผมถ้ามีคนมากกว่านะครับเสนอเสมอกันนะคือได้สิบห้าเหรียญพร้อมๆกันเนี่ยคนที่มีการ์ดนักพนันน้อยกว่าจะชนะ แต่ถ้าเสมอกันอีกให้ชนะร่วมกันไปนะครับประมาณนี้จุดขายของเกมคือเป็นการเดาเลขใจเดาใจเพื่อนนะเดาเลขเดาใจเพื่อนว่าเล่นแบบนี้เขาจะเล่นอะไรเขาจะมีเขาจะเล่นแบบไหนนะครับผู้เล่นคนแรกจะปรับเลขไหมอะไรเงี้ยครับมันเป็นการสิ่งที่ต้องมานั่งแบบอ่าคิดคาดการณ์คาดคะเนเดาใจเพื่อนนะแล้วก็มีการ์ดใบนี้ที่บอกว่าถ้าเกิดใครทายไม่ถูกเลยครับคนที่มีเงินไม่สุดจะต้องหักเงินครึ่งหนึ่งมาไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวกระจายเงินให้เพื่อนถ้าเกิดว่าจำนวนเงินตรงนี้เท่ากับจำนวนของผู้เล่นแล้วเช่นมีเงินสี่และเล่นสี่คนก็แจกคนละหนึ่งเหรียญไป มันกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมอันหนึ่งของผมเพราะว่ามันเป็นเกมแรกเลยครับที่ผมเคยเล่นแรกๆเลยนะเป็นเกมญี่ปุ่นเกมแรกๆเลยที่ผมเล่นแล้วเฮ้ยมันเจ๋งอะมันเรียบง่ายมันมินิมอลครับแต่มันว้าวครับมันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากมายนะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตอนเล่นเนี่ยมันสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการคาดเดาใจเพื่อนการการเล่นเกมบอร์ดเกมอะครับความสนุกมันไม่ได้อยู่แค่เออกลไกเกมมันเจ๋งนะแต่มันอยู่ที่ว่าเราเล่นกับเพื่อนแล้วเราสนุกไหมด้วยนะครับและตัวเกมเนี้ยนอกจากการซื้อการ์ดเพิ่มครับเราสามารถเลือกที่จะไม่ซื้อการ์ดแล้วเปลี่ยนโหมดเป็น super mode ได้ด้วยครับนี่เงินที่จะได้จะมากขึ้นจากร่างแรกนะครับผมกลายเป็นร่างอัปเกรดชั่วคราวนะครับ super mode ผมว่าเขามีไอเดียแบบเป็นกึ่งๆแบบการ์ตูนนะเนาะเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเออเกมมันก็มีมีกิมมิคที่เจ๋งดีนะครับเนี่ยเบอร์สี่ก็จะเป็นเบอร์แปดแบบนี้นะเบอร์ห้าก็จะเป็นแบบนี้นี่คือมันกลายเป็นแบบศักดิ์ศรีของนักพนันนะครับ จะมีร่างที่แบบว่าร่างทองอะฮะเรียกแบบเรียกแบบคนสมัยนี้เนาะ เนี่ย super mode ร่างทองเฮ้ยร่างเดียวโชคเข้าข้างอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการออกแบบเกมที่เจ๋งดีนะครับ ผมก็เลยมองเป็นเกมยอดเยี่ยมของผมเลยนะแล้วก็ ไม่ได้เล่นมานานแล้วพอกลับมาเล่นอีกครั้งก็ยังรู้สึกชอบเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมในเดือนนี้นั่นเอง สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับผมติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ